พูดได้ไหมเทนฮากเผยเบื้องหลังแมนยูจ่อโละซานโชพ้นทีมหลังมีข่าวว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขาดสะบั้น ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 8 พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกม FA คัพรอบ 3 ไปเยือนวีแกนทีมอันดับ 18 ลีกวันแข่งขันคืนนี้ตรงกับเวลา 3:15 น.ของวันที่ 9 มกราคมตามเวลาประเทศไทย ผู้สื่อข่าวถามเอริกเทนฮากเกี่ยวกับประเด็นที่แมนยูเตรียมปล่อยเจดอนซานโชกลับไปให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อดีตต้นสังกัดยืมตัวในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังมีข่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ทั้งคู่แตกหักแล้วกรณีปีกทีมชาติอังกฤษไม่ยอมขอโทษกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ปมตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว ทั้งนี้เจดอนซานโชไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูนับตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากตอบโต้ที่บอกว่าเขาซ้อมไม่ถึงมาตรฐานที่กำหนดไว้จนถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ตั้งแต่นั้นมาและยังไม่ขอโทษกุนซือปีศาจแดงด้วยเทนฮากตอบประเด็นที่แมนยูเตรียมปล่อยซานโชไปให้ดอร์ทมุนด์ยืมตัวว่านั่นขึ้นอยู่กับผู้เล่นเหล่านั้นเสมอและคุณมีความมั่นใจในความสามารถของคุณมากเพียงใดแต่ผมบอกคุณได้อย่างหนึ่งว่าพรีเมียร์ลีกมันยากแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ยากที่จะได้ลงเล่นเพราะมันง่ายกว่าหากจะเล่นในทีมอื่นๆเกือบทุกทีมเพราะความกดดันที่นี่มันสูงเสมอ คุณต้องจัดการกับเรื่องนั้นแต่ถ้าคุณมีความมั่นใจในตัวเองนั่นคือความท้าทายที่สุดของคุณและนี่คือสโมสรที่ดีที่สุดที่คุณอยากร่วมงานในฐานะนักเตะมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันขึ้นอยู่กับคาแรคเตอร์ของผู้เล่นรวมถึงบุคลิกของพวกเขาด้วย